สวัสดีค่ะทุกคนนกนะคะ มาเจอกันอีกแล้วตามสัญญาไว้ แต่วันนี้ขอผิดสัญญานิดนึงนะคะ ที่บอกไว้ว่าจะพูดเรื่องสภาพชีวิต 10 ชนิดหรือ 10 โลกนะคะ วันนี้นกอยากจะเล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟังเรื่องว่าทำไมถึงได้มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ จริงๆขอเล่าพื้นฐานนิดนึงว่านกเป็นคนที่ไม่เคยใฝ่ฝันอยากจะไปอยู่ต่างประเทศนะคะ รักประเทศไทยมาก รักความเป็นไทยและรักทุกอย่างที่เป็นคนที่เป็นเมืองไทยของเรานะคะ แต่เหตุผลที่ได้มาคือเรื่องงานนะคะ ตอนที่นกอยู่เมืองไทยเนี่ยนกมีผลบุญอีกผลบุญหนึ่งที่ได้เปิดร้านดอกไม้ อันนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ หลังจากนกเปิดร้านได้ 3 ปีเนี่ยนกมีความรู้สึกว่า คิดถึงลูกมาก อยากจะกลับไปอยู่กับลูก ซึ่งนกมีลูกสาวเพียงคนเดียวนะคะ ลูกสาวตอนนั้นเนี่ยอายุ 10 ขวบ แต่ตั้งแต่ลูกคลอดมา 6 เดือนหลังจากคลอดแล้วเนี่ยลูกไม่ได้อยู่กับนกเลยค่ะ คุณแม่คุณพ่อได้เอามาเลี้ยงให้อยู่ที่สุราษฎร์ธานี นกก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากจะกลับไปอยู่ใกล้ๆลูกหางานอะไรก็ได้ที่เราอยู่ด้วยใกล้ชิดกัน ก็เลยตัดสินใจปิดร้านดอกไม้และลงกลับมาอยู่ที่สุราษฎร์นะคะ แล้วก็นกก็ได้มาหางานทุกชนิดที่เป็นงานบริสุทธิ์หาไม่ได้เลยค่ะ ไม่มีใครรับนกทำงานเลย ซึ่งบางเหตุผลก็บอกว่า เราไม่มีความรู้ เราไม่มีความสามารถหรืออะไรก็แล้วแต่คือปฏิเสธทุกอย่าง แต่ที่ทำให้นกช้ำใจมากก็คือว่ามีอยู่งานหนึ่งค่ะนกสมัครเป็น คนล้างจานให้ร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆร้านหนึ่งแถวแถวบ้าน ซึ่งข้อเสนอข้อตกลงก็คือว่าเขาจะให้อาหารนกมื้อหนึ่งแล้วก็จ่ายค่าแรงขั้นต่ำให้นะคะ ทีนี้นกก็วันรุ่งขึ้นก็จะไปทำงานปรากฏว่าพอไปถึงเขาบอกว่าโอ้ขอโทษด้วยนะพอดีหลานมาจากต่างจังหวัดเลยให้หลานทำแล้วนกก็เลยไม่ได้งาน ทีนี้ในวันเดียวกันนั้นแหละค่ะนกก็ได้รับโทรศัพท์มาจากคุณน้าที่อยู่ที่กรุงเทพน้าได้โทรมาบอกว่ามีคนหาแม่บ้านไปทำงานที่ประเทศอังกฤษนะอยากไปไหมซึ่งนกก็ตอบทันทีค่ะโดยไม่คิดว่าไม่ไปหรอกเพราะว่าเหตุผลที่ปิดร้านดอกไม้มาก็เพื่อที่จะมาอยู่กับลูกจะไม่ไปไหนทั้งนั้นซึ่งน้าก็รู้สึกหงุดหงิดมากที่นกตอบไม่ไป <laughs> แต่ว่านกก็ได้มาบอกกับครอบครัวนะคะบอกคุณแม่คุณพ่อน้องชายแล้วก็น้องสะใภ้ทุกคนก็เห็นด้วยว่าไม่ต้องไปไหนหรอกหาอะไรทำเล็กๆอยู่ใกล้ๆกันดีกว่า แต่ว่าน้องชายก็ได้พูดขึ้นมาเตือนสตินกมาว่าพี่นก นั่นอังกฤษนะไม่ใช่ต่างจังหวัดก่อนที่พี่นกจะตัดสินใจทำไมไม่สวดไดโมกุดูก่อนล่ะ แล้วก็ค่อยตัดสินใจพอน้องแนะนำมาอย่างนั้นนกก็เลยได้สติค่ะก็เลยโอเคเดี๋ยวจะเริ่มสวดมนต์ก่อนที่จะตัดสินใจ นกก็ได้สวดมนต์อย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงอยู่ ประมาณ 7 วันนะคะก็ได้ติดต่อน้าไปว่าแล้วเขายังรับให้ไป รับทำงานอยู่ไหมนะเลยบอกว่าลองขึ้นมากรุงเทพสิเดี๋ยวจะพาไปดูก็เลยนกก็เลยขึ้นไปพอขึ้นไปปุ๊บเนี่ยความมหัศจรรย์นะคะของการที่นกจะได้มาอังกฤษเนี่ยมันเป็นความมหัศจรรย์จริงๆค่ะเพราะว่าน้าได้เล่าให้นกฟังว่าน้าไม่ได้รู้จักคนที่เขาจะพาไปเจอเจ้านายนะคะแต่เขาน้าเนี่ยได้ไปนั่งดื่มกับน้ำชาอยู่หน้าบ้านของเพื่อนบ้านแล้วเพื่อนบ้านเนี่ยรับโทรศัพท์ของหลานบอกว่ามีเขาหาแม่บ้านไปทำงานที่อังกฤษน้าเลยเสนอนกขึ้นไป <laughs> ซึ่งพอนกขึ้นไปถึงกรุงเทพเนี่ยก็เลยต้องไปหาเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็เลยพาไปหาหลานสาวของเขาซึ่งอยู่ในคอนโดมิเนียม เป็นคอนโดใหญ่แล้วก็มีลิฟต์อยู่ประมาณ10ตัวได้มั้งคะแล้วเราก็ไปยืนอยู่ตรงหน้าลิฟต์เพื่อที่จะขึ้นไปหาเขาไปพบเขาโดยไม่ได้นัดหมายนะคะคืออยู่ๆก็ไปหาเขาว่างั้นเหอะทีนี้ความลงตัวก็คือว่าเราไปยืนอยู่หน้าลิฟต์ตัวนั้นน่ะเขาลงมาจากลิฟต์พอดีค่ะแล้วตัวเดียวกันแล้วเขาจะอ้าวน้าติ๋มจะไปไหนบอกว่าน้าก็เลยบอกว่าพาหลานมาแนะนำเรื่องจะไปขอทำงานที่อังกฤษ เขาบอกอุ้ยขอโทษทีค่ะญาติหนูเสียที่ต่างจังหวัดหนูต้องไปต่างจังหวัดหนูคงพาน้าไปไม่ได้หรอกค่ะ ก็เราก็เลยงั้นไม่ได้ก็คงไม่ได้แต่เขาก็เกิดเปลี่ยนใจกระทันหันนะคะเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นไปที่ห้องหนูโทรหาคุณผู้หญิงดูแล้วกันว่าเขาจะเจอเราไหมวันนี้พอขึ้นไปแล้วโทรหาคุณผู้หญิงสิ่งที่เราได้รับมาก็คือคุณผู้หญิงบอกว่า ฉันไม่เจอคนทำงานบ้านก่อนเจอญาติพี่น้องฉันหรอกฉันเพิ่งมาถึงเมืองไทยลืมซะเถอะ น้องเขาเลยบอกงั้นก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วน้องก็เลยบอกว่าถ้าคุณผู้หญิงไม่เจอพี่เขาวันนี้ก็คงไม่ได้เจอหรอกค่ะเพราะว่าหนูต้องไปงานศพญาติคุณผู้หญิงเลยเปลี่ยนใจค่ะบอกว่า งั้นก็พามาสิถ้าเธอ ถ้างั้นก็พามาเลยก็เลยนกก็เลยได้ไปเจอคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงก็เลยถามว่าเคยทำงานบ้านไหมนกก็เลยบอกไม่เคยทำแต่ถ้าคุณผู้หญิงไว้วางใจนกนกก็จะทำให้เต็มที่ค่ะให้ดีที่สุดก็ทิ้งไว้แค่นั้น ก็หลังจากวันนั้นมาก็นกก็มาสวดมนต์ รอคำตอบอยู่ที่บ้านน้านะคะ น้าเขามีงอนสนค่ะนกก็สวดมนต์ทุกวัน นกรอมาได้ถึง7วันก็ไม่ได้ยินข่าวมาก็เลยก่อนที่จะปิดตู้พระนะคะ นกก็ได้อธิษฐานและตัดสินใจว่าถ้าไม่ได้ยินข่าวมานกก็จะกลับไปสุราษฎร์ก็ไม่ไปอังกฤษแล้วแต่ก่อนที่นกจะปิดตู้พระนะนกก็ได้อธิษฐานว่า ขอให้ ไม่ว่านกจะ จะเป็นขอทานยากจนอย่างไรนกก็จะไม่ทำให้เสื่อมเสียพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ด้วยการที่จะพิสูจน์ให้เห็นให้ได้ว่า นกจะต้องมีชีวิตที่ดีและมีความสุขให้ได้ โดยจะไม่หยุดปฏิบัติศรัทธานะคะพอนกปิดตู้พระเสร็จเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นค่ะ คุณผู้หญิงได้โทรมาแล้วก็บอกว่ายังสนใจที่จะไปทำงานที่อังกฤษไหม นกบอกสนใจค่ะ แต่ถ้าคุณผู้หญิงไม่โทรมาวันนี้ นกก็ไม่ไปแล้วค่ะ ก็เลยคุณผู้หญิงบอกงั้นไปทำพาสปอร์ตเดี๋ยวจะทำวีซ่าให้ ก็บอกกับคุณผู้หญิงว่านกไม่มีเงินนะคะ ถ้าว่าจะให้นกไปคุณผู้หญิงต้องออกให้นกทุกอย่าง ซึ่งคุณผู้หญิงก็รับปากจะออกเงินให้นะคะ แต่นกอยากจะบอกว่าเมื่อตอนนกสวดไดโมคุก่อนเพื่อการตัดสินใจนั้น นกได้อธิษฐานว่า ถ้านกจะต้องได้ไปประเทศอังกฤษ เพื่อชีวิตที่ดีของลูกของครอบครัวและของตัวนกเอง และตัวนกได้ทำงานเผยแผ่ธรรมะไปสารทั่วโลก ขอให้นกได้มาอังกฤษโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น นั่นคือคำอธิษฐาน และเมื่อคุณผู้หญิงบอกกับนกอย่างนั้นว่าจะจ่ายค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่าง ก็คือได้นกก็ได้รับคำตอบจากคำอธิษฐานนะคะ แล้ว สิ่งหนึ่งที่นกใช้เป็นกำลังใจและ ต่อสู้กับปัญหาในชีวิตก็คือนกจะมีข้อความธรรมนิพนธ์เป็น แรงบันดาลใจ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนกมีข้อความธรรมนิพนธ์ข้อนี้ค่ะ ว่าหนึ่งชั่วชีวิตนั้นเป็นเสมือนความฝัน มิอาจคาดการวันพรุ่งนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นขอทานอะไรก็อย่าทำความอัปยศให้กับสัทธรรมปุณฑริกสูตร นี่เป็นธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่มที่1หน้า 624 นะคะ คือแต่ขออธิบายนิดหนึ่งว่าข้อความธรรมนิพนธ์คือบทนิพนธ์ทั้งหมดที่พระนิชิเรนไดโชนินเขียนขึ้นด้วยตัวท่านเอง เพื่อที่จะให้เป็นกำลังใจและสอนลูกศิษย์ให้มีความศรัทธาที่ถูกต้องนะคะนกจะยึดคำธรรมนิพนธ์ของพระนิชิเรนไดโชนิน หรือคำสั่งสอนคำชี้นำของอาจารย์ไดซากุอิเคดะนะคะเป็นอีก แรงบันดาลใจหนึ่งเพื่อให้นกต่อสู้กับสถานการณ์ยากลำบากของชีวิตนะคะ ทีนี้พอได้ทำพาสปอร์ตวีซ่าเสร็จเรียบร้อยก็ได้เดินทางมาที่ ประเทศอังกฤษ ถึงประเทศอังกฤษในวันที่ 2 มกราคมปีคศ 2003 นะคะ ซึ่งปีหน้านี้ก็จะครบ 20 ปีที่นกอยู่ในประเทศอังกฤษ นี่คือประสบการณ์คร่าวๆนะคะ แต่ทำไมนกถึงต้องรอถึง 7 วัน เพื่อที่จะได้รู้ว่าจะได้มาอังกฤษหรือไม่ เจ้านายก็ได้มาเปิดเผยให้นกฟังเมื่อมาถึงอังกฤษว่าจริงๆ เจ้านายไม่ได้เลือกนกนะคะ เลือกน้องอีกคนหนึ่ง ซึ่งปรากฏว่าเมื่อน้องไป เช็คร่างกายแล้วเนี่ยน้องไม่ผ่าน น้องเขาเป็นโรคร้ายชนิดหนึ่ง ก็เลยต้องอยู่เมืองไทยเพื่อทำการรักษา คุณผู้หญิงเลยต้องมาเลือกนกไปแทน แล้วเมื่อนกได้มาถึงประเทศอังกฤษ นกก็ได้ เห็นถึงความมหัศจรรย์ของนัมเมียวโฮเร็งเงเคียวค่ะว่านกมาด้วยพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน แล้วหลังจากนั้นเมื่อมาถึงแล้วนกจะเล่าอีกตอนหนึ่งให้ฟังนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวตอนที่2ของการมาประเทศอังกฤษ เดี๋ยวนกจะทำคลิปต่อไปให้ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ